คุณฝ้ายครับ ตอนนี้เนี่ยได้รับบทบาทเป็นผู้จัดการใช่ไหมครับ แล้วแตกต่างจากการเป็นมิสแกรนด์ยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆแล้วการเป็นมิสแกรนด์ก็คือการทำหน้าที่ของนางงามให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ แต่การเป็นผู้จัดการกองประกวดเนี่ยต่อให้จบงานประกวดไปแล้วก็ยังยังคงต้องยังอยู่เพื่อที่คอย support น้องๆ แล้วก็คอยดูแลน้องๆ ในกองประกวดด้วยค่ะในฐานะนางงามรุ่นพี่นะคะ ก็ดีใจค่ะที่พี่ณวัฒน์ให้ให้เกียรติได้เป็นผู้จัดการกองประกวดค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้จัดการกองประกวดแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าหุ่นเนี่ยยังดีมากๆเลยมีเคล็ดลับในการดูแลร่างกายตัวเองยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆนะคะ เวลาที่ถ้าจะบอกว่าไม่กินอะไรที่แบบทำให้อ้วนเลยมันก็จะดูโกหกนะเอาจริงๆ
ครับ
ฝ้ายเป็นคนชอบกินมากและชอบกินของหวานมาก แต่ก็ดูแลสุขภาพอะค่ะก็ควบคุมน้ำหนัก ถ้ามันสมมติว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราแบบเป็น cheat day เราก็จะกินเยอะหน่อย แต่ถ้าวันไหนที่เราจะออกงานหรืออะไรเงี้ยเราก็ควบคุมน้ำหนักหน่อยแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมออย่างเช่นฝ้ายไม่ชอบอยู่ในยิมแต่ฝ้ายจะจะชอบไปตีแบดจะชอบไปอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะกิจกิจกรรมที่อยู่ outdoor อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วปีนี้ได้เคาะผู้เข้าประกวดบ้างไหมครับ มีเล็งๆไว้บ้างไหมครับว่าแบบที่ชอบอะไรแบบเนี้ยใบ้สักนิดนึงก็ได้ครับ
เอาจริงๆนะ คือสวยเยอะมากเลยอ่ะสวยสวยแบบสวยแต่ละแบบไม่เหมือนกันเลยก็ยากมากเลยค่ะในการตัดสินใจหรือยากมากที่จะบอกใบ้ว่าเอ๊ะใครเป็นตัวเต็งเอ๊ะเล็งใครไว้อะไรเงี้ยแต่ปีนี้มีเซอร์ไพรส์มามืดแน่นอนค่ะเราติดตามชมว่าจะใช่คนที่คุณเชียร์อยู่หรือเปล่าค่ะ
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ